และดินเสื่อม คุณภาพนะครับ แต่ละอำเภอ ต้องขอแสดงความยินดีกับ อำเภอราชสารอำเภอพนมสารคาม อำเภอบางปะกงและสนามชัยเขตซึ่งจะไปกันเย็นนี้เดินทาง ก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็มีจัดกระทำ โครงการแบบนี้ค่อนข้างจะ หลายปีมาแล้วนะครับก็ บางบางปีก็ได้ คุ้มค่าคุ้มค่าทางด้าน ได้เรียนรู้การศึกษาดูงานของพวกท่าน นะครับ แต่ที่เชียงใหม่ตอนนี้อากาศร้อนสุดๆสามสิบองศาร่วมสี่สิบเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ เรื่องมีโรคประจำตัวผม ขอฝากว่าเตรียมหยูกยาให้ดีๆเพราะว่าปัญหาจะตามมาเรื่องอากาศร้อนแล้วก็คืนค่อนข้างที่เย็นนิดๆนะครับไม่ถึงกับหนาว พอพออยู่ได้สบายๆแต่กลางวันร้อนมาก ลงในรถลงจากรถบัสลงมาเนี่ย สามารถมองเห็นไอ คล้ายๆไอน้ำมันอย่างนั้น บุกบุกบุกนั่นแหละ พวกกลัวอากาศร้อนระวังนิดนึงนะครับก็ห่วงสุขภาพ พี่น้องประชาชนสี่อำเภอที่ไปด้วยกันครับก็มีท่านสจลำดับของราชสารจะเดินทางร่วมไปด้วย นะครับจะไปดูแลพวกท่านนะครับโดยเฉพาะเขตอำเภอราชสาร ท่านก็ทุ่มเทกับพี่น้องประชาชน ครับทางด้านการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราเราก็มีเกษตรมากมาย นะครับก็ทุกท่านที่อยู่นี้ก็ เกษตรโดยตรงทำนาเป็นหลักแล้วก็ มี พืชพันธุ์ยาหารทางด้าน พืชครัวหรือแต่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีชื่ออีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเชียงใหม่เนี่ย ที่นู่นมีโครงการแม่ฟ้าหลวงเยอะมาก นะครับมีเยอะมากผม ผมไปเป็นร้อยหนแล้วครับ อาจจะจำหมดแล้วไม่มีที่เที่ยวสำหรับผมแล้ว เขาจะไม่ได้บอกว่าผม เอ่อผมไม่ได้ไปด้วยท่านนายกเดินทางไปในวันพุธนะครับเดินทางหาท่านก็ไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปพบปะท่าน เอ่อ มีทั้งจังหวัดลำพูนด้วยก็ลำพูนก็ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับสองจังหวัดนี้พื้นที่ใกล้เคียงกันลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ นิดเดียวก็ถึงกันแล้วประมาณห้าสิบกิโลเอง ระยะทางไม่ไกลกันไม่เหมือนกับเชียงใหม่เชียงรายนี่ นั่งรถครึ่งวัน แต่บางคน ไปแล้วก็โอเคนะไม่มีปัญหาแต่เชียงใหม่นี่ พื้นที่เขากว้างจริงแต่ว่าก็ทางด้านเกษตรเยอะ นะครับเราคงจะได้เรียนรู้จากการ ที่อบจจัดในครั้งนี้ เอ่อนี่เป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะครับผลที่ได้รับคืออยู่ที่ท่าน ได้เรียนรู้วิธีการ ทำโดยเฉพาะพืช พืชผัก สวนก็ทำเป็นขั้นบันได ครับบนเขาเขาสามารถ โครงการแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเยอะมากแล้วก็ ผลิตภัณฑ์เขา อย่าง หัวกะหล่ำปีประกาศขาวเนี่ยหัวใหญ่ๆมากเลย จังหวัดเรายังสู้เขาไม่ได้ ของเขาทำได้สวยมาก แต่ต้องไปศึกษาดูกันนะครับว่า เจ้าที่เราจะพาท่านเดินทางไปคงจะเดินทางในเดือนนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ผมหวังว่า โครงการนี้จะได้สามารถให้ความรู้ ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของท่าน ในเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราให้ดีขึ้นไป โอกาสนี้ผมขอเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพ รักษาสิ่งแวดล้อมในรุ่นที่ห้า และขอให้โครงการบรรลุ ผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอขอบพระคุณครับขอเปิดโครงการครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธาน